สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมา บำรุงต้นมะนาวที่ เราได้ปักชำเอาไว้เนาะแล้วก็ เราจะทำอย่างไรให้ มะนาวที่ กิ่งพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์กำลังติดดอกทำให้ขั้วดอกเหนียวเนาะ ขั้วดอกเหนียวไม่ร่วงนะแล้วก็ติดผล นะ ได้ดกนะติดผลได้เยอะโดยเฉพาะ กับ มะนาวแป้นนะคะมีของพี่ที่สวนพี่สิริก็จะมีแป้นลำไพนะคะแล้วก็มีมะนาวแป้นดกพิเศษมะนาวแป้นพิจิตรนะพี่สิริก็จะพาเพื่อนๆมาแชร์เนาะ ว่าจริงๆแล้วเราปลูกแบบอินทรีย์นะคะเราไม่มีสารเคมี มาปนเปื้อนในสวนนะคะคือเราจะไม่พึ่งพา ปุ๋ยเคมีนะคะไม่ว่าเราจะเป็นมะนาวหรือระมุดนะคะ หรือว่าจะเป็น พืชผักที่เราปลูกไว้กินเองนะ เราจะเป็นกล้วยเป็นบวบนะคะเป็นแตงโมเป็นฟักทองคือเราก็จะใช้สูตรจากธรรมชาติที่เรามีนะคะสิ่งที่พี่สิริจะใช้ก็คือไข่หนึ่งฟองนะแล้วก็น้ำซาวข้าวสำหรับวันนี้พี่สิริจะนำไปฉีดพ่นเนาะ ฉีดพ่นทั้งมะนาวทั้งบวบที่กำลังติดลูกแล้วก็ ละมุดนะคะก็จะมีกล้วยเนาะใช้วิธีการฉีดพ่นแต่ด้วยวันนี้พี่สิริจะ นำเพื่อนๆมาแค่สาธิตในกรณีที่ ถ้ามะนาวเนาะถ้ามะนาวหรือพืชผลของเพื่อนๆที่กำลังติดดอกนะกำลังติดดอกอยู่แบบนี้ เราอยากให้ ขั้วดอกเหนียวไม่ร่วงเนาะแล้วก็ติดลูกเยอะๆแบบนี้นะคะเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยนะ นี่ ติดลูกได้ เป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เนาะเนี่ยตรงที่พี่สิริชี้อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้นะคะแล้วก็ จะทำให้ขั้วเหนียวแล้วก็ไม่ร่วงนะเราก็จะได้ผลผลิตที่ เยอะนะในกรณีที่ถ้าเพื่อนๆปลูกเพื่อทำเป็นพืชเศรษฐกิจหรือทำไว้คือเหลือกินเราก็ได้ขายเนาะอันนี้สำหรับของพี่สิริเองแล้วเราก็ปลูกไว้กินเองนี่แหละแต่มันเยอะเราก็ขายเนาะเราก็ขายจากที่เราก็ได้เผื่อ เพื่อนๆบ้านนะคะ เนี่ยเราก็มีผลผลิตที่เราสามารถที่จะเก็บไว้กินเนี่ยนะคะเพื่อนๆจะเห็นวิธีการ ทำของพี่สิริก็คือด้วยการตัดแต่งกิ่งเนาะแล้วก็ ลอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนเนาะเป็นช่วงที่จะเข้า ฤดู ปลายหนาวเข้าหน้าร้อนนะก็ได้ทำการรูดใบทิ้งเนาะ ลองทดลองดูเนาะเราก็รูดใบทิ้งแล้วก็ ทิ้งให้มะนาว ขาดน้ำเนาะ ปรากฏว่าเขาก็จะออกมาเป็นดอกเลยนะเพื่อนนะคราวนี้พอออกมาเป็นดอกเราก็จะทำอย่างไรให้เขาติดลูกนะไม่ให้ดอกร่วงให้ขั้วดอกเหนียวแล้วก็ติดลูกพันเลยแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยพี่สิริก็ใช้ สิ่งง่ายๆเนาะด้วยการบำรุงวันนี้พี่สิริได้ทำไปแล้วเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมานะก็ปรากฏว่าขั้วดอกเขาก็เหนียวไม่ร่วงกำลังจะติดลูกอ่อนเยอะแยะเลยวันนี้ก็เลยต้องใช้วิธีการบำรุงอีกรอบหนึ่ง สิ่งแรกที่พี่สิริทำเนาะ ก็จะใช้ไข่ เนาะเอาไข่มา1ฟอง ในไข่นี้ก็จะมีฮอร์โมนแคลเซียมนะที่สามารถที่จะ เอาไปบำรุงทั้งคนแล้วก็พืชสัตว์ได้หมดนะคะ เพราะว่าในไข่เนี่ย จะมีธาตุแคลเซียมโปรตีนมีสารอาหารสูงนะคะเพราะฉะนั้นธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะไปบำรุงเลี้ยง ลูกผลนะของมะนาวหรือว่าจะเป็นพืชผลไม้ชนิดอื่นนะทำให้พืชผลโตไวเนาะโตไวแล้วก็ ที่ติดดอกอยู่ก็จะทำให้ ขั้วดอกเนาะขั้วดอกแล้วก็ก้านเกสรของดอก สมบูรณ์ก็จะติดลูก ติดหน่วยให้เราได้เก็บพืชผลนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้ามาเป็น พืชผักผลไม้ที่เราต้องการรสชาติเนาะถ้าเราใช้ ไข่เนาะใช้ไข่ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวเนี่ยจะทำให้พืชผักของเราเนี่ยมีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ด้วยประสบการณ์ส่วนตัวของพี่สิรินะ ที่ทำปลูกพืชเนาะปลูกพืชปลูกผักกินเองนะพืชผักของพี่สิริก็หวานกรอบอร่อยโดยเฉพาะกับเพื่อนบ้านที่ได้กินนะได้กินพืชผักจากที่สวนพี่สิริปลูกเองก็ทุกคนก็จะบอกว่าผักกรอบอร่อยนะคะ กรอบอร่อยจริงๆเพื่อนๆก็ เพื่อนลองทดลองนะคะทดลองใครที่ ยังไม่ได้ เชื่อผล ว่าพี่สิริทำแล้ว ได้ผล จริงก็ลองไปทำดูนะคะลองทำดูเพราะว่ามันเป็นผลที่ ได้ผลจริงๆนะคะที่ผลไม้เนี่ยหวานกรอบอร่อยนะคะ ถ้า ผลไม้ของเพื่อนๆที่ยัง ทำแล้วเนาะผลไม้ออกมารสชาติยังไม่หวานยังไม่อร่อยลองใช้ ฮอร์โมนไข่นะคะแล้วก็จุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวเนี่ยน้ำซาวข้าวที่เรามีเนี่ยแหละ นะเนี่ยเราก็ผสมลงไปในน้ำในถังนี้10 ลิตรนะคะพี่สีก็ใช้ไข่1ฟองนะคะไข่1ฟองน้ำซาวข้าว1ลิตร นะลงมาผสมแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ เอาไปฉีดพ่นนะ จะฉีดพ่นหรือลดลาดก็ได้หมดนะเพื่อนนะเนี่ย นี่ นะคะ เนี่ยคือสูตรง่ายๆนะ เพื่อนอยากจะให้ พืชผักแล้วก็พืชผลไม้ในสวนของท่านนะติดดก ติดลูกดกออกผลไวนะคะก็ ลองใช้สูตรนี้เพื่อบำรุงพืชผลในสวนนะคะ เนี่ย ก็พี่สิริเองก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้ผลดีก็นำมาแชร์เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วคลิปนี้คิดว่ามีสาระและประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปแล้วก็สาระดีๆจาก Sirirat Organic Garden นะคะในจุลินทรีย์ของน้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะทำไมพี่สิริจึงต้อง แชร์เพื่อนว่าจุลินทรีย์ที่ดีและมีประโยชน์ที่สุดคือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ พี่สิริก็ใช้น้ำซาวข้าวไปทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ก็สามารถที่จะขยายเชื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ เขาเป็นมวลจุลินทรีย์ที่มีค่าเยอะนะคะ มีค่ามีมวลจุลินทรีย์เยอะ ก็ มันอาจจะเยอะไม่เท่ากับจุลินทรีย์ใน ยาคูนะยาคูแลคโตบาซิลัส ที่มีเป็นล้านล้านเป็นล้านล้านตัวอยู่ใน โยเกิร์ตและยาคูนะคะแต่ในนี้ก็มีจุลินทรีย์ที่เราสามารถที่จะนำไปขยายต่อแล้วก็นำไป ช่วยขยายมวลจุลินทรีย์ให้ย่อยสลายเอนไซม์ธาตุอินทรีย์วัตถุในดินให้เกิดผลประโยชน์กับพืชผักและต้นไม้ที่เราปลูกนะให้มีการเจริญเติบโตได้ดีดินก็จะร่วนซุยนะคะ ด้วยวิธีการฉีดพ่นก็ไม่ได้ยากนะเพื่อนเนาะ เราก็นำกระบอกฉีดหรือว่าจะนำเป็นถังฉีดพ่นก็ได้นะคะก็ฉีดพ่นลงไป ฉีดพ่นลงไปตรงที่เป็นขั้วดอกที่จับดอกอยู่นะคะเพื่อนเนี่ย ในเวลาที่เราจะฉีดพ่นให้เราใช้เวลาในเวลาช่วงเช้านะช่วงเช้าประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงนะคะแดดไม่ร้อนมากก็จะทำให้ สารอาหารที่เราใช้ฮอร์โมนเนาะ เพื่อจะดูดซึมเข้าไปทางใบเนาะเพราะว่า ช่วงเช้าเนี่ย การให้อาหารพืชทางใบนะคะจะเป็นผลดีที่สุดนะคะเพราะว่า ใบของพืชแต่ละชนิดหรือว่าก้านดอกเนาะกิ่งก้านเนี่ยเขาก็จะทำการสังเคราะห์แสงจากแดดที่มาช่วงเช้า นะคะแล้วก็จะเป็นการสังเคราะห์แสงการดูดซึมธาตุสารอาหารทางใบได้ดีในเวลาช่วงเช้านะคะเพื่อน ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเนี่ยวิธีการฉีดพ่นของพี่สิรินะไม่ได้ยากแบบนี้นะคะเห็นไหม ขั้วดอกแบบนี้เราก็ฉีดลงไปอันไหนที่ยังไม่ออกดอกเนาะเราก็ไปกระตุ้นให้เขาได้ติดดอกออกผลนะคะ ติดเยอะมากนะเพื่อนๆเนาะนี่ มันก็ดกมากเห็นไหมคะ นี่เป็นแป้นพิจิตร ส่วนทางนี้เรายัง ไม่ติด เนาะยังไม่ติดเราก็ฉีดพ่น เดี๋ยวพี่สิริก็จะต้องมา ดึงรูดใบออกเนาะ ให้เขา ต้องทำการแกล้งเนาะแกล้งมะนาวให้ออกลูก นี่นะคะ เนี่ยดู ดอกเยอะมากนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพืชผล บวบเนาะ เป็นบวบเหลี่ยม นะเพื่อนๆนี่ พี่สิริก็เอาฮอร์โมนมาฉีดเนาะ ให้ ติดลูกเนาะให้ติดลูก พืชผักที่เรากินลูกกินผลเราก็ฉีดได้นะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะเพื่อน นี่ นะคะ กำลังติดเยอะมาก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเป็นพี่สิ จะพาเพื่อนไปทำอะไรก็ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อนเพื่อจะได้พาชม คลิปแล้วก็สาระใหม่ๆ จาก Sirirat Organic Garden ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ